ทานโทษนะครับ เอาให้พอก่อนเอาให้พอ เอาให้พอกันก่อน ทานโทษนะฮะ เวลานี้นะครับผม ขออนุญาต ถามนิดนึงที่งานนี้มีกางเกงหม้อห้อมขายไหมครับ ผมไม่ไหวกับกางเกงตัวนี้แล้วจริงๆ โอเค พอได้พอคล่องอยู่ นะครับผม ตอนนี้กี่เพลงแล้ว ตายแล้ว มันยังไม่หมดสิมันยังเหลืออีกเพลงหนึ่ง ใช่ป่ะ เพลงนี้ก่อนจากกันไปเป็นเพลงช้าๆอยากให้ทุกคนโยกเพลงช้าก็เต้นได้ ซึ่งทุกคนคงงงเดี๋ยวทำให้ดูครับผม เพลงช้าก็เต้นได้เหมือนกันนะครับผมเพลงนี้ฮะแพ้ทางครับผม สำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาและยิ้มทักทายกัน เฮ้ บอกแล้ว เพลงช้าผมก็เต้นได้ ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกครั้งที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันแค่ฟ้า แต่เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน พร้อมกันได้ไหมฉันแพ้ทาง ไม่เอาแต่เธอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง บอกเธอสักครั้งว่าหยุดเธอรักไหมใจฉันจะ โอ้ คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอากาศเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ออกมาเป็นผู้มาว่าฉันตัวก็ไม่กล้าเอ่ย ออกไป ก็เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจ รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน บอกกันได้ไหมว่าฉันแพ้ทางคนอย่างเธออย่างเธอไม่เอาแต่เธอไม่กินไม่นอ โยกสักแบงค์กันแล้วทุกคน เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักให้ทำยังไงใจมันคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้ก็ยังงงให้ทำยังไงใจมันถึงงงงรักเธอพร้อมกัน วันนี้ เป็นการสืบสานภูมิปัญญาบ้านเรา ถ้าอย่างนี้คือการเลียนแบบเกาหลี ขอให้คนไทยทุกท่านทำหัวใจอย่างนี้แล้วกันครับผม อย่างนี้นะครับ ใช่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 ครับผมหัวใจหัวใจเลย ครับผมหลายคนอาจจะมองไม่ออกผมมองออกของผมอยู่คนเดียว ขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับผมได้จบลงแล้วนะฮะกับคอนเสิร์ตสนุกสนุกแบบนี้สนุกไหมทุกคนสนุกไหมฮะ ขอบคุณมากครับผม เดอะฮับนะครับผมวันนี้มีโอกาสมาครั้งแรกนะครับผมก็หวังว่า อ้าว
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลย
ก็หวังว่าเดอะฮับนะฮะจะเชิญผมมาอีกครับผมขอบคุณครับผม
อ้าว เดี๋ยววันนี้คุณตั้มทราบไหมว่าเรามีการจับทอง
จับทอง
ใช่จับทองนะคะ
เป็นทองอะไรครับผม
ทองก้อน
เฮ้ย
ฮะ
สร้อยคอทองคำ
สร้อยคอทองคำ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณตั้มนะคะเป็นคนจับมอบโชคให้กับ